สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับเนาะเดี๋ยวมื้อนี้นะครับผมผ่านมาทางอำเภอพิบูลนะครับมังสาหารนะครับจังหวัดอุบลราชธานี เดี๋ยวท่านผู้ชมครับมาพอสวนหญ้านะครับอยู่ระหว่างทางนะครับเดี๋ยวผมจะมานำความรู้ดีๆมาฝากท่านผู้ชมครับเกี่ยวกับหญ้าพันธุ์นี้นะครับซึ่งเป็นหญ้าสายพันธุ์ใหม่นะครับที่ว่าเขาผสมมานะครับเนาะสวัสดีครับคุณพี่ครับ คุณพี่ชื่อว่าพี่หยังเนาะครับ
ปีปัญญาครับ
พี่ปัญญานะครับ ที่อยู่สวนเฮาอยู่ระหว่างจังหวัดอุบลครับอำเภอพิบูลมาครับเนาะ
แต่ว่าเป็นตัวนี้ขึ้นอำเภอสว่างวีระวงศ์ครับอำเภอสว่างวีระ
เอาป่ะครับอำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับเนาะเดี๋ยวพาไปหญ้านี่เคินว่าหญ้าพันธุ์หยังครับ
กินนี่ครับกินนี่มอมบาซา
อ๋อ
ตัวนี้
มันเป็นสายพันธุ์มาไสลองบอกฟังหน่อยครับ
ตัวนี้คือเขาได้เม็ดพันธุ์มาจากหม้อบนครับหม้อบนเป็น
ง้อบน มันนี่ข้อดีข้อเด่นของหญ้าชนิดนี้คือมันเป็นจังไดครับ
ข้อดีตัวนี้คือจะมัน อันนั้นแหละคือมันทน ตัวโลกนะครับมัน แต่ก่อนมันจะเป็นกินนี่สีม่วงพอหน้านี้มามันจะพอมีหมอกลงแล้วเสีย
อ่า ครับ
มีน้ำค้างลงเนี่ย ใบหญ้ามันจะ เป็น จุด ลายๆนะครับเป็นลายๆเป็นด่างเป็นใบด่าง
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ จะเสียเร็วนะครับเก็บได้บ่นานแต่ว่าตัวนี้จะทน
อืม ต้น
ต
ต้นัมันสูงมันใหญ่ป่ะครับเนี่ย
วนี้ <coughs> ปกติก็สูงประมาณ เกือบเมตรนะครับ
อืมครับ
แต่ว่าขึ้นหน้านี่หลังจากที่ พอถึงหน้าหนาวเริ่มเข้าหนาวนี่จะ ออกดอก
อืมครับผม
พอ ออกดอกนี่จะต้นจะบ่สูงครับ
อืม
หลังจาก คือถาของเฮานี่เฮ็ด เพื่อขายนำมันนะ
อ๋อครับ
เฮาจะบ่ให้เป็นดอก
ครับผม
พอถึงหน้าหนาวเราจะตัดก่อน
อ๋อก็คือว่าอยู่นี่เฮาใส่พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยปลูกจักไร่ครับประมาณนี้
ของผมประมาณ3งานครับ3 งานครับ3 งาน
สามงานปลูกตัดขายเห็นบ่ครับ
ตัดขายครับประมาณ
คือขึ้นฮอดประมาณจะเข้าเนี่ยตัดเลย เห็นบ่
ก็ ประมาณ24 25มื้อเนี่ยเขาตัดได้ครับตัดได้
ตัดเลย โอ้แสดงว่าปลูกแค่24 25มื้อทิ้งไว้เนี่ยคือพอตัดแล้ว
แม่นครับพอตัด
บัดนี้อยู่ที่เขาขายหลายปานใดแพงปานใดครับตอนนี้
ก็ส่วนมากก็ มีค่าประจำก็ประมาณ20มัด
20มัด100 ติ
คือกับ20มัด100
โอ้20มัด100
มัดหนึ่งก็ประมาณ อยู่นี่ก็4กำมือ
สี่กำมือ
เอาเกี่ยว4กำมือ
ครับผมขายเม็ดพันธุ์นำบ่ได้ครับหรือว่าไง
ครับ บ่ได้ขายเม็ดพันธุ์ครับ
บ่ได้ขายเม็ดพันธุ์บ่ครับ
บ่เฮาบ่เอาเม็ดพันธุ์ครับ
โอ้ครับครับผม นี่ครับท่านผู้ชมครับ เป็นหญ้าอิหยังก็ซื้อพันธุ์นะครับ
กินนี่มอมบาซาครับ
กินนี่มามาซ่านะครับเป็นหญ้าผสมนะครับผมน่าจะเป็นกินเรื่อยๆสีม่วงอะเข้ามานะครับเนาะ
แต่ก่อนคือกินนี่คือม่วงครับ
อันนี้ตัดหญ้าขาย
แต่ว่า
คือซุมื้อนี้คนฮิตนะครับเรื่องเลี้ยงงัวหลายคักเติบเนาะหญ้าขายดีนำนะครับเนาะ
ขายดีครับบ่ทัน
ขายบ่ทันเลยบ่ครับนี่
ครับเพราะว่าตัวนี้คือมันหน้านี้บ่ทันคนเลี้ยงงัวหลายแล้ว
บ่ทัน เขาเจ้าสั่งจองมันเลยบ่ครับหรือว่าจั่งใด
ก็สั่งจองครับสั่งจองกัน
อ๋อสั่งจองเลย
อยู่นี่
บ่ทัน
ครับบ่ทัน
จังเช่นนะครับว่ามึงต่อนี่นะครับเนาะ
แต่ตอนนี้คือหลังจากตัดประมาณตัวนี้ประมาณ
อันนี้ ตัด
3-4 มื้อครับตัวนี้ครับ
3-4 มื้อโอ้เริ่มยาวขึ้นมาแล้ว
ครับ 3-4 มื้อจะขึ้นประมาณนี้ครับ
แต่ว่าคือเรารดน้ำประจำบ่ครับ
ก็หัวน้ำก็ประมาณ ก็บ่ได้เปียกเกินไปนะครับบ่ได้ชุ่มเกินไปก็ บ่ควรให้แห้งนะถ้าแห้งก็จะ
อ๋อครับ
บ่ค่อยเจริญเติบโตเร็ว
โอ้ครับ นี่นะครับกำลังงามเลยส่วนตรงนั้นนี่จักมื้อแล้วครับนี่
ตัวนี้ประมาณ
ขึ้นมา ย่างลงมือครับ
10 มื้อครับตัวนี้ประมาณ10มื้อ
10 มื้อแล้วนะครับ โอ้
จะขึ้นเร็วครับ
จะขึ้นเร็วครับเนาะครับ
หน้าแล้งมันจะคุมน้ำได้แต่ว่าหน้าฝนก็ คือหน้าฝนจะบ่ค่อยดีอย่างหนึ่งคือถ้ามีน้ำหลายก็จะบ่ขึ้น
อ๋ออ๋อ
ครับมันคือมันบ่กินอาหารนะครับตัวนี้
แสดงว่าบ่ค่อยมักน้ำปานใดติ
บ่ค่อยมักน้ำปานใดครับ
แล้วบัดนี้ปุ๋ยเราบำรุงคักบ่ครับ หรือว่าจั่งใด
ก็ ปุ๋ยก็ มันก็เดือนละประมาณเดือนละเทื่อแต่เราบ่ได้หว่านหลายนะใส่ยูเรีย
อ๋อครับ
บำรุงทางใบนะครับ น้ำใส่ดีก็คือใส่สปริงเกอร์มันจะสะดวกกว่า
โอ้สปริงเกอร์อันนี้ใช้สปริงเกอร์เลย
ใส่สปริงเกอร์ครับแล้วก็ ตัวนี้ใส่สปริงเกอร์ครับ
ปา
เป็นน้ำบาดาลครับ
นะครับเนาะ เอาจั่งซี้ปลูก3งานเฉลี่ยมื้อหนึ่งเราได้ขายหลายปานใดครับถ้าเราตัดไปเรื่อยๆนะครับ
ถ้าเป็น
ต่อมื้อ
สามงานถ้าจะให้ตลอดทั้งเดือนก็ประมาณมื้อละ500นี่ มื้อละ500เงินนะ
อา
500เงินนี่
โอ้โฮ
มันจะทันพอดี
ทันพอดีเลยป๊าด
ครับจะทันพอดีจะครบรอบพอดี
คือ อันนี้นี่บ่พอขายคือตัดขายตลอดเลย
มันตลอดครับเพราะว่า มันลูกค้าก็คือมีขาประจำนะครับมีขาประจำมา
อ๋อครับ แถวนี้ฟาร์มก็หลายเนาะ
บางคนก็ 300-400 500จั่งซี้ก็มีครับ
ครับผมโอ้อยู่แถวนี้อำเราว่าอำเภอวีระวงศ์บ่ครับ
สว่างวีระวงศ์ครับ
สว่างวีระวงศ์นะครับทางไปอั่นพิบูลมังสาหารนะครับเนาะ
ครับจากวรินทร์ไปพิบูลครับ
ถ้าผ่านมา อืมโอ้หลายแฮงงามงามพร้อมนะครับเนาะ
มันจะมีครับ ตัวนี้มันจะเป็นพันธุ์เก่าครับกินนี่
อ๋ออันนี้เป็นพันธุ์เก่าแต่ผมสังเกตว่าสีมันคือบ่มันบ่คือกันบ่สีคือเข้มๆกว่าหรือว่ารดน้ำดีกว่ากัน
มันบ่คือกันตัวนั้น ครับจริงๆกินนี่ถ้ามันบ่เป็น ใบจุดเนี่ยครับมันจะบ่ ต้นมันจะอวบ
อืม
แต่ว่าจะพอหน้าน้ำค้างลงอะจะเป็นโรค
อ๋อครับ
ก็เลยเซาเอาตัวนี้มาใหม่มาแทน
โอ้แต่ว่านี่เนี่ยงัวเป็นตากินแซ่บกว่านะ
อา
นะครับเนาะ นี่ใบมันสิอ่อนอ่อนครับ
ครับมันอ่อนครับมันก็กินดี
บัดนี้เวลาเขาปลูกนี่คือเขาเจ้าหว่านเม็ดเล่นบ่ครับนี่ ไถหว่านเม็ดเล่นบ่ครับ
ถ้าปลูกหลายนะครับถ้าปลูก หลายแปลงหรือว่า ไร่สองไร่ขึ้นนี่เขาก็หว่านเอา
อ๋อครับ
แต่ถ้าใจดีก็คือ ปักดำก็ยังดำนานะครับแต่เป็น
ดีกว่าบ่ครับ
ครับจะดีกว่า
อืมนะครับเนาะอันนี้เขาปักคือเราหว่านเอาครับนี่
มันจะ เอาตัวนี้หว่านครับหว่านแต่ว่าพอนานมา ต้นที่บ่แข็งแรงมันจะตายไปเองนะครับมันจะตายไปเองก็จั่งซี้เดี๋ยวมันก็จะตายไปเลยเนี่ย
อืม ครับผม
มันจะเหลือต้นที่แข็งแรงก็จะเป็น เป็นกอเป็นกอแบบนี้ครับเนี่ย
อืมครับ
ตัวนี้แต่ก่อนก็คือหว่านเนี่ย
แต่ก่อนพี่ปลูกหญ้าขายมาก่อนแม่นบ่ครับ
แต่มันจะ
เริ่มจากสายพันธุ์ใดมาก่อน
แต่ก่อนเนี่ยต้นนี้จะเป็นสวนยูคาลิปตัส
อ๋อ
ก็ตัดออกมาปลูกหญ้า ปลูกเป็นแต่ก่อนก็เป็นกินนีสีม่วง
อืมครับ
กินนีสีม่วง
เป็นหยังเขาคือเปลี่ยนมาเป็นสายพันธุ์นี้ครับ
เพราะว่า ประมาณ 5-6 ปีที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นโรค ใบด่างใบจุดนะครับ
อืม
เป็นโรคใบจุดก็เลยเปลี่ยน พอเป็นใบด่างใบจุดเนี่ย เก็บไว้ค้างคืนนี่หญ้ามันจะเป็นคล้ายๆเป็นหญ้ามันเน่า
อืมครับ
มัน บ่ทนนะครับเก็บบ่ได้ครับ
มันก็เลยบ่นั่นโอ้บ่ดีปานใดแม่นบ่ครับเลยเปลี่ยนสายพันธุ์ลองมึง
ครับก็เลยได้เปลี่ยน ครับ
ไป
สายพันธุ์นี้จะดีกว่า
สายพันธุ์นี้ฮู้ไปฮู้มาแต่ทางใดครับนี่ว่าจั่งใด
ทั้ง ตอนนั้นทั้งม.อุบลเพิ่นมา เพิ่นก็มาศึกษาดูงานเนี่ยพานักศึกษามาศึกษาดูงานบัดนี้เพิ่นมาเห็นแล้วเพิ่นก็เลยแนะนำว่าเป็น มอมบาซามันอาจจะดีกว่า เพิ่นแนะนำนะครับของม.อุบล
อืม ก็เลยเอามาทดลอง
ก็เลยมาทดสอบเบิ่ง
ปลูกได้โดนไปครับนี่หลาย
ตัวนี้ก็ประมาณ 4-5 ปีแล้วครับตัวนี้
โอ้ 4-5 ปีแล้วอันนี้คือหญ้า4-5
4-5 ปีครับ
ปีแม่นบ่ครับนี่บ่ทันได้เปลี่ยนบ่
แม่นครับ 4-5 ปีเราบ่ได้เปลี่ยนครับ
บ่ได้เปลี่ยนเทื่อเลย
บ่ได้เปลี่ยนครับ
โอ้แสดงว่าตัดขายมาตลอดนี่
ครับแต่ขายมาตลอด
โอ้นะครับสุดยอดเลยงามแฮงท่านผู้ชม นี่นะครับเนาะเดี๋ยวถ้ายังทางพี่นะมัน ลายสูงประมาณส่ำใดครับพ่อตัดขายได้นี่ครับท่านนี้
สูงประมาณจัก50 เซนเนี่ยจริงๆประมาณ50 เซนจะพอดี
50 เซนจะพอดี
เพราะว่าไอ้พวกงัวมันจะมักพอดีนะมันจะกินพอดีมันจะอ่อน
ครับ ต้นก็กินได้พร้อมเนาะครับ
กินได้พร้อมครับแต่ถ้าสูงกว่านั้นมาก ที่เป็นต้นมันจะบ่ค่อยกินต้องสับให้กิน
ถ้าเป็นไอ้พวกหญ้าหวานนะครับพี่เคยปลูกบ่ครับหญ้าหวาน
หญ้าหวานมันช้าเขาเคยปลูกอยู่ครับมันช้า
มันอ๋อหมายถึงว่ามันโตช้า
ประมาณ ครับการเจริญโตมันช้าครับมันบ่ทัน
มันเลยบ่ทันได้เข้าขาย อืม
คือตัวนั้นมันจะเขาบอกว่าโปรตีนมันจะดีแต่ว่า สำหรับเราเฮ็ด เพื่อขายเพื่อหยังแล้วมันก็ช้าประมาณ40 ถึง 45 มื้อ
อืมแต่ว่าอันนี้จะมือก่อนนะครับเนาะ
ประมาณ25 มื้อครับตัวนี้
25 มื้อพ่อได้ตัดขายเลย
ครับ25 มื้อตัดขายครับ
นี่ครับเป็นสปริงเกอร์นะครับปลูก
ตัวนี้ก็ จริงๆซ้ำนี่ก็
นี่
พอดีลูกค้าจะมักประมาณนี้แต่ว่าจะสิ้นเปลืองสำหรับเรานะ
อ๋อนี่ส่ำนี้พ่อขายเลย ครับผม แต่ว่าอ๋อใช่ว่าคันอยากให้ดีต้องใหญ่กว่านี้จักหน่อยแม่นบ่ครับ
ครับตรงนี้ก็นี่สูงประมาณ50 เซนเนี่ยจะพอดี
อืมครับนี่ครับท่านผู้ชม
ลำมันก็จะอวบกันนิดนึง
สามงานนะครับเนาะปลูกเป็นหญ้า ปลูกขายขายบ่ทันนะครับท่านผู้ชม โอ้สุดยอดเลย ผมขี่ผ่านมานะครับได้เห็นว่ามันงามนะครับได้ อยากจะมาสอบถามมันพันธุ์อิหยังซั่นดอกคือบ่เคยเห็นในเมันเป็นแปลกๆนะคันว่ากินนารีคือเป็นจั่งซี้ว่าซั่นดอก
ครับครับ ครับ กินนารีมันจะ
นี่
แบบไหนครับคือตอนนี้มันมีแล้ว
คุณนะอันนั้นเป็นกินนารี แต่ว่าอันนั้นเซาแล้วแม่นบ่ครับหรือว่า
เศร้าแล้วครับเป็นเศร้าแล้ว
อืมครับ คนก็เลยมาทางนี้เนาะหลาย
ครับ ส่วนมากเขาก็มาจะทุกเช้าแล้วครับ
ทุกเช้าเลย
ก็คือจะสั่งไปก่อนนะครับพวกมาสั่ง
โอ้ครับพี่เลี้ยงงัวนำบ่เนี่ยครับหรือว่าจั่งใด
แต่ก่อนเลี้ยง
แต่ก่อนเลี้ยง
ตอนนี้ขายหญ้าอย่างเดียว
ขายหญ้าอ๋อครับขายหญ้าเอามื้อละ500ก็สุดยอดแล้วเดะครับ
ขายหญ้ามาได้ทุกมื้อ
<laughs> ได้ทุกมื้อพร้อมนะครับ นี่นะครับเนาะมันอันนี้ก็คือเริ่มสิ ใหญ่แล้ว
นี่ครับนี่
นี่พ่อ
ประมาณนี้
บ่จะปลูกได้ปลูกเพิ่มอีกบ่นะครับนี่ อยู่นี่
ก็ปลูกอีกสวนหนึ่งครับอยู่ทางนู้น
อยู่ทางบนอ๋อโอ้แสดงว่าเอา
ครับ ประมาณอยู่นี่ประมาณ 2 ไร่ครับ2 ไร่
2 ไร่โอ้แสดงว่าปลูกหลายเติบด้วยนะครับโอ้นะครับนี่นะครับเอาย้ำอีกขอซื้อพันธุ์อีกกันนะครับพันธุ์อีกกันนะครับเนาะ
กินนี่มอมบาซาครับกินนี่มอมบาซาครับ
กินนี่มาบาซ่านะครับ โอ้นะครับงามงามงามครับโอ้ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะที่คุณพี่ที่ว่ามาให้ความรู้วันนี้นะครับเนาะ
ครับครับผมครับ ครับครับผมครับ
ครับนี่นะครับฝากท่านผู้ชมนะครับติดตามนะนำนะครับช่องของเรานะครับเนาะพรุ่งนี้พบกันไหมครับในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ นะครับจับหญ้ามึงอีกรอบนึงนะ ใบมันก็คล้ายๆกับกินเนอรี่เนาะ แต่ว่ามันสีรู้สึกว่ามันสีหนุ่มมันสีอ่อน แต่ว่าถ้ามันสูงมันใหญ่ไปยังเสียมันสีหนุ่มมันสีอ่อนยังสีคือเก่าป่ะครับพี่
บ่ครับมันจะสูงมันจะเป็นคือจั่ง มันจะเป็นคล้ายๆมันจะ เป็นต้นลำต้นแข็งอะนะ
โอ้
คล้ายๆหญ้าคา
คล้ายๆหญ้าคา
ครับคล้ายๆหญ้า
แต่ว่าอันนี้ก็ปลูกมาโดนแล้วก็บ่ได้เปลี่ยนเลยบ่ครับบ่ได้เปลี่ยนเลยเชียว่าแต่เฮาให้น้ำ
บ่ได้เปลี่ยนครับ ตัวนี้ปลูกมาเป็น10 ปีแล้วตัวนี้ครับ
10 ปี
ตัวนี้ปลูกครับตัวนั้นเพิ่งเปลี่ยนใหม่
โอ้ว่าแต่เฮาให้น้ำก็ให้ฝุ่นปุ๋ยมันตลอด
ครับให้น้ำครับ
มันก็งามอยู่ตลอดเลย
ก็งามตลอดครับตลอด
นะครับ โอ้ครับครับโอเคครับขอบคุณหลายๆนะครับคุณพี่ครับครับสวัสดีครับ